มาหรือยังยิกู มาหรือยังไอด้า
Už jede. Vidíš ho?
Já ho vidím.
Ježiš, to je nepotřebuji.
เออ มาแล้ว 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 มาแล้ว
Kolik má vagónů?
No teda já to nevím.
To jsou dvě lokomotivy. Jeden,
Dva, tři,
tři,
čtyři,
čtyři, pět.
Pět. Hotovo.
Tak to je malý vlak.
Ja, malý. เปิดประตู เปิดแล้ว
Já jsem počítal. Vagón.
ถึงบ้านปู่แล้วพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาตัดหญ้าบ้านสวน โอ้ ได้เยอะไหม นี่เอา นี่แม่ให้ มาเอา เออ น่ะ เก็บเอา เอาลูกที่มันสุกนะลูก ที่มันแดงๆ แล้วน่ะ นี่ตรงมือไอ้ด้าอีกลูกนึงใหญ่เลยนั่นน่ะ นี่ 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 แต่ดิ นี่ เออ นั่นแหละจับอยู่น่ะ <laughs> จ้า ไหนดูซิได้เยอะไหมคะ นั่น ไปเอาไปให้พ่อดินี่
Našla jsem krásný jahody.
เก็บไปให้ปู่กับพ่อ สตรอเบอรี่ป่าพี่น้อง อยู่บ้านปู่ เก็บไปให้ไอ้ดากินกันนะ บักเชอรี่ปีนี้บ่มีหน่วยเลยพี่น้อง เบิ่ง นี่เบิ่ง พุ้นน่ะ ปีนี้บ่ติดหน่วย ผักปูงามงาม นี่ แตง เขือเทศ แอปเปิ้ล อ้ายหน่วยบักขามป้อม ดกดกบักขามป้อมพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้หน่วยดกอักลากเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง บักขามป้อม นี่สุกแล้วซิมมึงกันนะซิมมึงจากหน่วยกัน ซิมมึงจากหน่วย กิน สม บักนี่ก็ดกครับ ว้ายสม ปูนสวนปู สิมาตัดหญ้ามื้อนี้พี่น้อง แรงๆกัน อันนั้นไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ต้นสตรอเบอรี่น้อยนี่ไง นี่เต็มเลยนี่ <laughs> น่าไม่เห็นเหรอ เห็นไหมสตรอเบอรี่น้อยเนี่ย เออ นี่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  นี่นี่จับขึ้นมาอย่างนี้นี่ จับเขาขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมนี่ แต่ลูกเล็กนิดเดียวเนาะ อันนี้ลูกใหญ่
Počkej.
ลูกใหญ่ นี่แม่จับไว้ให้เอาเก็บดูใหญ่ไหม โอ้ยไอ้ได้ลูกใหญ่เลย อู้ฮดใหญ่เลยตรงนั้นน่ะ เยอะมาก นี่นี่นี่ลูกใหญ่ๆนี่
Ne,
อ่ะอ่ะอ่ะเก็บเอา ลูกใหญ่ๆ จับ ไป เอาอีกไหม อันนี้เป็นหลังบ้านพี่น้องประตูพุ่นเปิดออกมา แล้วก็ หลังบ้านสวนของปู ก็สิมีแม่น้ำพี่น้องแม่น้ำมาว่ายน้ำไปเจาะเบิง ไอ้ดากับปูกับพ่อเล่นน้ำ นี่หมองลงเล่นน้ำท่าหลังบ้าน
No to jsou otužilci.
<laughs> พูนพ่อกับลูกกับปูเล่นอยู่ไกลๆพุ่น โอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
Tak půl hodinky třeba.
No, tak.
Tam, asi tam dojedeme, a tak se tam
Široký bez rozraky. To mě baví.
Na pastvě se tomu říká.
Já vím, co je uspokojící.
สดสดจากสวนเลยโอ้ยหอยได้ดูสิโอ้โหกินให้ดูหน่อย คนนะ โอ้โห
Ne.
เอาให้ยายดากินมั่ง
Fakt dobrý.
Tak to.
<laughs> Tak se jí v přírodě.
No, to je v Thajsku na výlet, tak se vždycky dělá tohle.
Co ještě v Thajsku?
Když se jede v Thajsku na výlet, tak se vždycky vezme na cestu tohle.
<laughs> ข้าวเหนียวหมูทอด
Lepše.
แซ่บแซ่บ
Já vím, že poprvé nám to dali na cestu sestra. Já jsem myslel, že se
ปูแซ่บข้าวเหนียวหมูทอด
Ona tam měla takový pytlíčky, dva, pro mě, pro svatu.
แซ่บแซ่บว่าซั่น
Každý jsme v tom měli rejži a tohleto. Bylo úžasný.
No, vidíš, že loňské sněhy jsou, kamaráde.
Cože to má?
A ještě tam vyrazíme, ne?
No.
Tak jo.
Do Thajska.
Koukal jsem, je to bezpečná země.
No.
Takže z hlediska toho covidu.
No jo, ale pro vstup to zpátky.
Hm?
Ale tam se nedostane.
No jo.
กินน้ำส้มอีกไหมโอ้ยรถไฟมาแล้ว น้ำส้มเนี่ย ขอแม่กินมาทางนี้
Jo. Jde tě, kučky. Kuč, kuč.
กุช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  พี่ได้มานั่งนี่บอกพี่ได้
Ještě je to hračka. Ale pěstnej tady, pěstnej.
ตัดแล้ว รถไฟมาแล้วปูนปูน มันไม่มีน้ำหรอก
Ne. มี
เสียงรถไฟมาแล้ว ใครจะกลับบ้าน